อันดับแรกนะครับ เราจะนำเห็ดหูหนูขาวของเราไปแช่น้ำไว้ครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ แล้วพักให้สะเด็ดน้ำครับ แล้วก็ซอยหอมแดง พริก ต้นหอม เตรียมไว้เลยครับ ไข่ไก่สามฟองนะครับ วันนี้บ่าวต๊อบจะปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ เพราะว่าน้ำปลาจะเพิ่มความหอมให้กับไข่เจียวของเราได้ดีทีเดียวครับ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว ตามด้วยพริกไทยป่นครับ แล้วเราจะนำเห็ดหูหนูขาวของเรานะครับ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ผสมลงไปในไข่เจียวของเราครับ แล้วเราก็นำพริกกระเทียมกับหอมแดงของเราครับ ใส่ลงไปในไข่เจียวเลยครับ พอน้ำมันของเราร้อนแล้วนะครับ เราก็เอาไข่เจียวเห็ดหูหนูของเราลงไปเลยครับ แล้วเราก็เขย่ากระทะสักเล็กน้อยครับ เพื่อที่ว่าไม่ให้ไข่ของเราติดกระทะครับ พอไข่ของเราเริ่มได้ที่อีกข้างหนึ่งแล้วนะครับ เราก็พลิกได้ครับ แล้วเราก็ร่อนเหมือนเดิมครับ นี่ครับ อืม เริ่มหอมฟุ้งแล้วครับ จากไข่เจียวปกติ พอใส่เห็ดหูหนูขาวเข้าไปแทรกแล้ว รู้สึกว่ามันฝิ่นขึ้นเยอะครับ ไข่เจียวก็ฟูขึ้นเยอะ แล้วเวลาเราเคี้ยวน่ะ รู้สึกว่ามันกรุบๆครับ เวลาเคี้ยว มันรู้สึกว่าเออ มันฟินไปอีกแบบเลยครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ สำหรับไข่เจียวเห็ดหูหนูขาวครับ